ติดตามความรักคู่นี้กันดีกว่านะคะ หวานตลอดเลย
ใช่แล
ภูริกับ้แอนนะคะเขามีข่าวว่าไปภูเก็ตแล้วก็ดูสวีทสวีทก็เลยไม่รู้ว่าจะมีน้องภูเก็ตกลับมาด้วยหรือเปล่า
ว
เรียกว่าทำเอาทะเลภูเก็ตนะคะ เดือดเลยทีเดียวนะคะ เมื่อคู่รักค่ะภูริหิรัญพฤกษ์ควงแอนลิชาสวีทที่เห็นแล้วหลายคนต้องอิจฉาตาร้อนนะคะไม่น้อยเลย เพราะว่าความหวานที่ทั้งคู่เนี่ยมีให้กัน ก็เลยทำให้หลายคนยิ่งลุ้นกันเข้าไปอีกนะคะว่าทริปนี้ทั้งคู่จะมีข่าวดีเรื่องทายาทด้วยหรือเปล่า
Closer from love, I didn't need the pain. Once or twice was enough, but it was all in vain. Time starts to pass before you know it, you're frozen. Ooh.
หลายคนบอกลุ้นทายาทอยู่ครับ
ก็ลุ้นอยู่ครับลุ้นอยู่ตอนนี้ก็กินยาบำรุงบำรุงอะไรกันอยู่ คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะ คงจะได้ได้เห็นข่าวดีกัน ก็รอรอกันไปรอก่อน
มีเข้าไปปรึกษาหมอด้วยไหมครับ
โอ้ปรึกษาไม่รู้จะกี่หมอแล้วฮะตอนนี้หลายหมอแล้วครับ แต่ว่าเออก็สุดท้ายเราเราคิดว่าเรามาเตรียมตัวร่างกายเราให้พร้อมก่อนเนาะแล้วก็จะทำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ก็ว่ากัน แต่ผมคิดว่า จริง ๆ แล้วถ้าร่างกายเราพร้อมแล้วทุกอย่างก็มาเองจิตใจพร้อมอะไรเงี้ยผมว่าอยาก ไม่อยากให้คุณแอลเครียดกดดันอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เฉยๆไป
มีคิดไหมครับว่าอยากให้ติดช่วงไหนอะไรยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วตอนไหนก็ได้แหละครับ ใช่
ไม่ไม่ fix วันว่าจะช่วงสงกรานต์หรือว่าปีใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ครับ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็เหมือนฟิตร่างกายทั้งคู่ เล่นกีฬาหนักมาก แล้วก็รวมไปถึงการกินยาบำรุง โอ้โห มันก็อากาศดีอยู่ภูเก็ตก็จะดีก็มันก็จะเป็นที่ที่เราชอบไปกันอยู่แล้ว ที่เกาะนาคาน้อย แล้วก็อาจจะมีออกเรือไปเที่ยวเกาะต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มันก็มันก็เป็นที่ที่เราชอบที่สุดอะคือเราสองคนชอบทะเล แล้วก็ช่วงเมษาเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เราอยู่ภูเก็ตกันอะไรเงี้ยใช่อ๋อก่อนหน้านี้ผมไปถ่ายรายการแล้วก็อยู่ยาว เพราะว่ามีเลี้ยงทำบุญของครอบครัว แล้วพี่แอนเขาก็ตามมาแจมตอนทำบุญครอบครัวอะไรเงี้ย
เราชอบเวลาที่เขาพูดถึงกระบวนการเตรียมตัว เราสองคนเนี่ยบำรุงกันเยอะมากและ
กิน ออกกำลังกายบำรุง
หืมฟิตจริงๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ
คุณออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าอ่ะ
นี่เหรอคะ
ค่ะ
ไม่จำเป็น
<laughs> ไม่เพื่อจะได้สุขภาพดีไงคุณก็คิดเยอะอะแหม
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ ไม่ตอนตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากจะฟิตมากเท่าไหร่อยู่ไปเรื่อยๆ
อ๋อ โอเคโอเคนะ
ค่ะ